พูดตรงๆนะครับว่าหัวล้านไม่เคยอยู่ในสารระบบชีวิตพี่เลย วันหนึ่งไปถ่ายรายการพี่ก้องปิยะกำลังจะเดินเข้ามา แล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็นั่งเฉยๆแล้วเขาก็จับเงี้ยปุ๊บแล้วเขาก็อืมอันเนี้ยเหมือนพี่เลยเนาะคือหัวล้านตรงกลางกระหม่อม
หัวล้านตรงกลางกระหม่อม
มันมีปัญหามาพักหนึ่งแล้ว แต่เราไม่เคยรู้ตัว ไม่ได้สังเกต พอเอามือจับเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันบางจริงอ่ะทำไง ก็หยิบมือถือ search เห็นอะไรก่อนเห็นอะไรเยอะ ก็เชื่อแล้วก็ลอง แล้วก็ถามคนนู้นถามคนนี้ส่วนใหญ่ลองแล้วผิด จนในที่สุดมาเจอหมอเอิงแล้วก็คุยกัน อย่างแรกเลยคืออาจจะเป็นซิลิโคนที่ตกค้าง หรือบางครั้งมานั่งคิดเเรากินไม่ดีหรือเปล่า ซึ่งเราไม่เคยรู้ไงว่า ผมเราต้องกินอะไร หรือเราต้องกินอะไรเพื่อบำรุงผม จนกระทั่งคุยกับหมอ ก็เลยเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ของหมอเอิง นั่นก็คือ Solve Hair ตัวนี้น่าจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่พี่เจอว่ามันมีวิตามินสำหรับผมของ Solve Hair หนึ่งขวดสำหรับกลางวัน หนึ่งขวดสำหรับกลางคืน เอาง่ายก็คือก่อนนอน หนึ่ง เม็ดตื่นมา หนึ่ง เม็ด อย่างแชมพูก็คือมันเป็นแชมพูที่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก แล้วกลิ่นคือเหมือนแบบสะอาดมาก กลิ่นก็ไม่ใช่น้ำหอมอะกลิ่นมันยังเป็นกลิ่นแบบสปาสปามากๆ แล้วก็เซรั่มก็ใช้ง่าย แล้วก็ไม่ทำให้ผมแบนลีบ ซึ่งคนที่ผมน้อยหรือผมร่วงจะกลัวมากเวลาผมมันเจอเซรั่มบางอย่างที่อาจจะเหมือนคล้ายน้ำมัน บางทีผมมันจะเป็นก้อน หรือผมมันจะแปร่แต่พี่อาจจะบอกว่าของ Solve Hair ไม่เป็นเลย เราใช้ได้แบบต่อเนื่องเลย แล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้นจริงๆณวันนี้ก็คือมันมันไม่มีผมร่วงแบบที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอีกแล้ว มันร่วงน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วมันก็กลับมาหนา แล้วมันก็สร้างความมั่นใจให้เราได้ พี่ยังแต่งหน้าทำผมฉีดสเปรย์ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าพี่เพิ่ม Solve Hair เข้ามาในหนึ่งในกระบวนการของชีวิตพี่อ้าวแล้วมันเป็นกระบวนการที่สร้างสมดุลใหม่ให้ชีวิตพี่แล้วมันเจอแล้วมันจบ มันคือแค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอพี่อั๋นอยากจะบอกว่าเอาลองดูสำหรับ Solve Hair อย่ารอให้ล้านเชื่อพี่ นี่คือการแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยความเชื่อ เพราะเราคุยกับหมอ เรื่องของผมถ้าไม่เชื่อหมอจะเชื่อใคร